เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ราคาหุ้นฟิวเจอร์เคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย ท่ามกลางการจับตามองของนักลงทุน โดยเฉพาะการจัดเก็บภาษีนำเข้ากับกลุ่มประเทศต่างๆ และรายงานการประชุม FOMC ซึ่งจะเปิดเผยในวันพุธนี้ เพื่อหาสัญญาณเกี่ยวกับดอกเบี้ย และมุมมองเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยในวันนี้ ขณะที่นักลงทุนยังรอดูความชัดเจนของนโยบายภาษีชุดใหม่ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจ และทิศทางของนโยบายการเงินของสหรัฐ ตลาดเงินผันผวน หลังทรัมป์ย้ำภาษี 25%ต่อญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ฉุดเงินเยนอ่อนค่า ด้านดอลลาร์ออสเตรเลียพุ่งแรงกว่า 1%หลัง RBA สร้างเซอร์ไพรส์คงดอกเบี้ยไว้ที่ 3.85%ขัดต่อการคาดการณ์ตลาด ราคาทองคำร่วงกว่า 1%หลังนักลงทุนมองบวกข้อตกลงการค้า ดอลลาร์แข็งค่าพร้อมอัตราตอบแทนพันธบัตรพุ่งกดดันราคาทองคำ นักลงทุนจับตารายงานการประชุมเฟดสัปดาห์นี้ ราคาน้ำมันปรับตัวลงเล็กน้อยหลังแตะระดับราคาสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์ นักลงทุนรอความชัดเจนเรื่องภาษีศุลกากรของสหรัฐ ขณะที่ความต้องการในการเดินทางในช่วงวันชาติสหรัฐหนุนตลาด เตรียมเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนกันยาท่ามกลางความไม่สงบบริเวณเยเมน และหากต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถรับชมได้ที่ uhas.com